ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการชำนาญโพเอมผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมพิกุลทองนะคะได้กล่าวขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการชำนาญโพเอมลงสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมพิกุลทองในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
เรียนท่าน รอง ภูมินันท์ขวัญเมือง ท่านผู้อำนวยการสมบูรณ์คิดเห็น ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียน พรหมพิกุลทอง เวลาจะเรียกชื่อโรงเรียนตอนนี้ต้องลำดับ สมาธิให้ดี <laughs> ท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับณ โอกาสนี้ผม ใคร่ขอกราบเรียนเชิญคุณครูสมบัติบัวทอง คุณครูสมบัติบัวทองทางด้านหน้าหน่อยครับ คุณครูสมบัติบัวทองนี่ สอน ชั้นป.3 นะครับตอนที่ผมเป็นครูอยู่ เรียนเชิญ น้องแอร์ลูกสาวนะครับได้มาไหว้คุณครู ด้านหน้านี้เลย ทำไม ครับ เชิญครับ เตรียมดอกไม้ไว้ไหว้คุณครูเลยนี่นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่าน เชิญครับ เป็นครู ลูกศิษย์นะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่นีนะครับดร.สุพรรัตน์ สัตตธนชัยพัฒน์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชวินิตนะครับ ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน ที่ ได้กรุณามาส่งนะครับ แล้วก็ ในระยะเวลา 11 เดือน นะครับ ผมให้สัญญาว่า จะบริหาร โรงเรียนพรหมพิกุลทองของเรา นะครับ ให้ดีที่สุด นะ เงินทุกบาททุกสตางค์ จะใช้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า ห้องประชุมแห่งนี้ น่าเสียดายที่ ท่านนายกทรงชัยนกขมิ้น ท่านไม่ได้มา2 ล้านกว่า สร้างห้องประชุมแห่งนี้ ผมกับท่านประธานคำลน ไป เรียนท่านนายกทรงชัยนกขมิ้น ว่า อยากจะสร้าง ห้องประชุม ท่านนายกทรงชัยบอกว่าเอาสิ แต่ทำให้สวยนะให้เหมือนโรงแรม ท่านให้คอนเซ็ปต์ไว้แค่นั้น ภาพที่อยู่ด้านหลัง นี่เป็นฝีมือของลูกคุณครู วาสนากลิ่นเอี่ยม ทั้งสองด้าน นะครับ ก็มีอะไรก็ ต้องช่วยกันพัฒนาต่อนะครับ พูดแล้วมันกินใจ คือพรหมพิกุลทองเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด นะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วย วันนี้วันที่3เดือนพฤศจิกายนนะครับณวันที่ เกษียณอายุราชการ ภาพลักษณ์ ต่างๆของโรงเรียนพรหมพิกุลทองจะไม่เหมือนเดิม นะครับผมขอให้สัญญา ขอบพระคุณอีกครั้งครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียม ของที่ระลึกนะครับ ถ้าหากว่า ท่านผู้มีเกียรตินะครับ จะทานอาหารนะครับมีรองรับไว้ด้านล่างนะครับก็ แล้วก็มีอะไรนะกิฟต์เซ็ตนะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการชำนาญโพเอมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมพิกุลทอง